สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยายพ่อมาแล้วพี่น้องแฟนคลับ FC อีพ่ออีแม่เอื้ออ้ายน้องนุ่งที่คิดฮอดสู่คู่สู่คน พอกันอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ โอ้หัวเหลืองมุ่งๆเลยพี่น้องเลยแม่ยายลำเภา
ตื่นใหม่เนาะหัวเขาเหลี่ยมจ้ะ
เอาคือตื่นไหมคือตื่นแต่เช้าแต่เฮ็ดหยัง
ตื่นแต่ดึกคักมื้อนี้
ขณะนี้เวลา
โอ้ยยากหลายพี่น้องเอ้ยน้ำเคียนย่อยใส่หัว
เนี่ย
บ่แม่นย่อยใส่หัวแม่นละเผาเด้
หัวผู้ใด
ย่อยใส่หัวพ่อใหญ่ตาย
โอ้ <laughs> เราสิไปหยังคือว่าน้ำเจียนใหญ่ที่หัวเรา
เพิ่นสิไปเอาปลาเคียน
โอ้สิไปบ้านแห
สิไปว่านแห
เอาแม่ลำเภาได้เตรียมกับข้าวห่อข้าวให้
แม่นเพิ่นแตะกี้เพิ่นก็บ่ ได้ไปดอกอันดูดอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้
เออ
พ่อใหญ่ปลูก
เออ
พ่อใหญ่ปลูกกัน
ตาอุดม <laughs> ตาอุดม
ตาอุดม เพิ่นมาชวนไปเอาปลาบัดนี้ก็เลยยามบัดนี้
ไปน้ำเพิ่นหลายเทื่อและล่ะ
ก็เลยน้ำแหก็เลยย่อยใส่ หัวเพิ่นมันก็เลยเลี้ยวบ่เป็น
สี่เทื่อห้าเทื่อแล้วล่ะที่ไปแต่ไปน้ำเพิ่นที่แรกๆประทับใจขนาดพี่น้องปลาค่อปลาดูปลาตองกายมีแต่ตัวละ3โล4โลปลาตองกายบ่แม่นตัวน้อยเด้อพี่น้องปลาตองกาย
แม่น
บัก รุ่นอุ้มขึ้นพุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นพาไปเอาที่แรกผมก็บ่รู้จักคือกัน ได้ไปนำเพิ่น
แม่นคันมื้อใดไปว่าซั่นไปแต่เช้าๆค่ำมับ
คลิปนี้ให้พี่น้องเราได้เบิ่งคือกันก็คือได้ไปตอนนี้แม่ลำเภากำลังทอดปลาอยู่
แม่น ครับ
ทอดปลาทอดปลาอันนี้
ตำแจ่วตำแจ่ว
บ่แม่นปลาเคียนเด้นี่ปลาค่อตัวนี้
บ่
อันนี้ปลาสา <laughs> ปลาสาอาจารย์ตายไปใส่เบ็ดไว้นะครับพี่น้องไปใส่เบ็ดไว้ก็เลยพอดีมื้อนี้ ที่สำคัญเด้แม่ เมื่อคืนนอนบ่หลับแม่ ตื่นเต้นสิได้เอาแหใหม่ไปเจิม สิได้เอาแหใหม่ไปเจิม
โอ้ เพิ่นมีแหใหม่จ้ะพี่น้องเพิ่น
เฮ็ดเองกับมือไอ้ถ้าให้แม่ลำเภาถือให้พี่น้องครับเบิ่งดูโชว์ดูกล้าถือบ่กล้ายกขึ้นบ่
สานแห โอ้ย แก้วลั่นปัด
ไปเอ้ยพี่น้องเอ้ยสู้แล้วหมู่บ้านนี่
แหจักสอกเนี่ย
แทกเบิ่งดูแม่แทก
แหจักศอก
เบิ่งแทกเบิ่งโอ้ยอย่าว่าศอกตัวเว้ยซ้ำนั่น <laughs> อย่าว่า ศอกไม่ลำเภา เออ
สาม
เออ
สี่
เออ ฮะ
ห้า
หก ว่าไป
เจ็ด
โอ้
แปด
8 ศอกไหมเนี่ยพ่อ
เก้าศอกกับพับขึ้นมา
90 ศอกพุ่นแหล้วค่ะฮะแต่ ยกเบิ่งดูบอกพี่น้องครับเบิ่ง ยกขึ้นมาจักกิโลลูกมัน ลูกจักโล
ห่วย
<laughs> หนัก
ตั้งแต่ลูกนี่5 กิโลพี่น้อง
ลูก5 โลเศษๆพี่น้อง มันเป็นแหเนื้อหลายพี่น้อง พื้นแรกในชีวิตเลยพี่น้องที่สาน ใช้เวลาสานอยู่ 3 อาทิตย์
5 โลกว่า ลูกเดือนหนึ่งพะนะ ว่าแต่ละเพิ่นดอก
<laughs> ลูกใช้เวลาสานอยู่ 3 อาทิตย์กว่าๆพี่น้อง เขี่ยวสานที่แรกไปนำเพิ่นนั่นล่ะ ไปนำเพิ่น โอ้ ซั่นดอก เอา คือดีแท้ซั่นดอก ปลานี่คือส่งไข่นะ เอา ของไข่ก็คือแต่บาดนี้ หมอลำเกษตรกร หมอลำหาปลา นะครับพี่น้อง
ยัง
ก็เลยฟ้าวกลับมาสานแห แต่ว่าซื้อละผืนหนึ่งมันบ่เป็นตาหว่าน มันบางแฮงโพด ก็เลยมาตั้งใจสานเอา เทิงไปเฮ็ดเวียกแหน่ เทิงสานแหแหน่ ก็ได้แล้วอยู่ 3 อาทิตย์กว่าก็แล้วนะครับ ที่สำคัญ ขอบคุณ ผมจำได้ว่าถุงขังนี่ อ้ายลาวเอามาให้อยู่ชลบุรี
เทิงอ้ายเทิงเอื้อยนั่น
เทิงอ้ายเทิงเอื้อย
เอื้อย
เอื้อยบ่เอามาให้
เอื้อย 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 จำได้อยู่ลาวเป็นแม่ญิงเด้
เอื้อย แม่นบ่
เออ ลาวเป็นแม่ญิงอยู่ศรีราชา
แม่น ศรีราชา
ลาวไปลำอยู่ศรีราชา ลาวเอามาให้ ลาวเอานี่มาให้ ลาวเอานี่มาให้อีก ลาว แต่ว่าลาวบ่ได้อยู่ศรีราชาเด้ แต่ว่าเฮาไปลำอยู่ศรีราชาลาวเอามาให้
แม่น ลาวเอามาให้ ขอบคุณเด้อ ได้เอาไปใส่หลายเทื่อแล้ว เทื่อแรกนั่น เทื่อแรกจะว่ากุ้งเบี้ยวพี่น้อง <laughs> หนักปลาหลาย <laughs> ได้ใส่
ได้ใส่อีหลี
ดึงบ่ขึ้นเลยพี่น้อง มันได้หลายๆนะครับ มื้อวานนี่ผมนั่งเบิ่งคลิปเก่าๆที่เอื้อยอ้ายน้องนุ่งให้การตอบรับ คลิปผมไปหว่านแหยามมื้อคืนเบิดคืนสอดแจ้ง ตอนอยู่บ้านแพงนี่แม่นำ ประทับใจเจ้าของครับ ขอบคุณคอมเมนต์ บ่แม่นคอมเมนต์น้อยๆนี่แหม 700 800 คอมเมนต์ ป๊าดโธ่ ก็เลยว่าสิถือโอกาสพาพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ ไปหว่านแห ไปเบิ่งการหว่านแหแหน่นะครับ คลิปก่อนๆหากบหาเขียด แต่ว่าคลิปต่อไป เดี๋ยวให้ไปเบิ่งงวดนี้ก่อน ว่าสิประสบความสำเร็จบ่ สิพาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ แต่มื้อแลงสิมีผลงานให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอยู่เด้ แต่แม่ลำเภาลาวบ่ได้ไป ลาวอยู่บ้าน ถ่ายอยู่บ้าน
ไปมันเข้าไป เราไปเบิดมื้อไปโดน
ไปเบิดมื้อเด้พี่น้องครับ ไปเบิดมื้อนะครับ นี่ถือโอกาสพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งอยู่ดอกนะครับ ขอบคุณนะครับ เอาแหไปสองผืนนะครับ ไปหลายคนเด้พี่น้อง ไปแปดคน เก้าคน 10 คนหมดละ หาลางเทื่อก็ได้ ไปนำกันนะครับ ตาอุดมพาไป แต่ว่าเอารถจานใต้ไปนะครับ ไปประมาณ 30 กิโลนี่แหละ ประมาณ 30 กิโลจากบ้านเฮาไป จานใต้ไล่เบิ่งอยู่นะครับ อันนี้แม่ลำเภาลาวอยู่ตำแจ่วเลย
<laughs> คือตำแจ่วบ่ยายตาย
ตำแจ่วทอดปลานะครับ ไปกิน ห่อข้าวไปกิน คือลักษณะมันสิได้แม่ เวลาเฮากินข้าวยามมื้อเช้านี่ ไปฮอดเฮากินข้าวอยู่ฝั่ง บาดนี้ก็ลงน้ำไป ย่างไปน้ำประมาณเพียงแอวเพียงเอิกนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ไปเฮ็ด เพิ่นสิพาเฮ็ดเอา ผู้เฒ่าเพิ่นสิพาเฮ็ด บาดทีนี้ตอนเฮากินข้าวยามเที่ยงนี่แม่
กินแบบใด
ยืนกินอยู่ในน้ำ เอากระบะผสมปูนไป เพิ่นเอากระบะผสมปูนไป เอาแหใส่อันหนึ่งสิเป็นกระบะเสบียง แล้วก็เวลาผู้ใดอยากก็คือไปกินเลยตอนนั้น แต่ว่ายามมื้อเช้านี่คือสินั่งกินนำกัน แต่ว่าตอนเที่ยงนี่คือกินไผกินมัน ผู้ใดอยากก็ไปกิน ผู้ใดบ่อยากก็บ่ต้องกิน ผู้เฒ่าเพิ่นก็ได้ขนมไปแหน่ ได้โน่นนี่นั่นไปนำกัน
ผู้ใดล่ะนี่ผู้เฒ่าก็หมู่อยู่หั่น
ผู้เฒ่าก็หมู่ส่วนเที่ยง <laughs> อันมื้อนี้
ส้นเกียงกับส้นปลูก
เออส่วนใหญ่ก็ส่วนปวกแต่ว่าเดี๋ยวนี้มื้อวานนี่ถามอันตาอุดมเลยว่ามีผู้ใดแหน่ ถามว่าเสี่ยเกียงไปบ่ไปอยู่ว่าซั่น ตาน้องก็ไปคือกันหลายคนนะครับพี่น้องครับที่เคยมาอาจจะบ่รู้จักแต่สิพาพี่น้องครับไปทำความรู้จักกับเพิ่นนี่ดอกสิพาพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศหน้าเขื่อนเป็นใดนะครับบักแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าบักหอยหลายหลายได้ไหม บักหอยนี่หลายครับนะครับเอ้ามื้อแลงเราคอยเบิ่งผลงานกันนะครับ
มื้อแลงเบิ่งผลงานแต่ตอนนี้นั่น
เบิ่งผลงาน
เอาตำปะลาตอนใส่พอตายกัน
<laughs> มื้อแลงก็คอยเบิ่งผลงานกันนะครับเฮ้อของใหม่ไปเบิ่งว่ามื้อแลงทารุ่นกันว่าแหใหม่พ่อใหญ่ตายสิทำเวียกได้ส่ำใดนะครับอ่ะ
ลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้
รุ่นกันแท
อแต่ ปิดไว้
น
โอ้พี่น้องค่ะตอนนี้ก็ค่ำแล้วล่ะพ่อใหญ่ตายก็จะมันนานกลับมาบรรยากาศเจ้า เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
ข่อยเฮ็ดหยังข่อยกเป็นจังไดล่ะข่อยบ่ได้ไปโยกสะดุ้งข่อยบ่เป็นตาอยู่
<laughs> ทีมงานหาป่าคือกันเด้พี่น้องนี่ก็ได้แต่ว่าพากันคว้างทางพ่อใหญ่ตายตอนนี้
อยากหาปลาคือเพิ่นนั่นตัว ลัดทางเบิ่งเนาะ
ลัดทางเบิ่งว่า
ว่ามันสิได้ตัวน้อยหรือตัวใหญ่
หมานบ่ฝนก็ตกพร้อมเด้พี่น้องนี่ ฝนก็ตกนี่ลิ้นตั้งแต่
เบิ่งตัวสิได้ปลาดูมีได้ปลาข้าว
จังว่ารอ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 ฝนก็ตกจืนจึงจื้ออยู่ ค่ำแล้วล่ะตอนนี้
มันเที่ยงบ่
จักโมงแล้ว5 โมงกว่าแล้ว5 โมงกว่ารอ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 
พอดีสีซ้ำนี่พอดีพอดี
เสียงรถมาแล้วพี่น้องเอาขึ้นมาทั้งพี่
มาพี่ก็ส่งคนละ
เอาปกติจะมาทั้งพี่นะมาแล้ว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 
จะมาน้ำกันเนาะ
<laughs> ฮึด
รถลา
เอิด
โอ้ย
มาแล้วอีขาวหน่อย
ได้ได้มาจริงเนาะ
<laughs> เออ
ดิ้นแบบไหนนี่ดิ้นได้ดิ้นบ่ได้เด้อ
รอติดตามรอติดตามเพิ่น โอ้ย บักเหนียวก็
ลงมาเถิด
แห้งกัน หับก่อนหมู่
เบิ่งตัวปลาลงมาเถิด
จังใดเนาะ
โอ้โหครับคือปวดแต่ว่า
ไปตั้งใดพอ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ตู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 ้
เป็นแต่ได้ลาบเป็นแต่ได้ปน
โอ้ ยขาดแล้วเสือ
เอามันหยังนะอย่าไปยากน้ำหมูน้ำหมา
เอาคือเป็นอีหยังกันบัดนี้
โอ้ ย
คิดฮอดไร
คิดฮอดหลายพูดน่ะ
เออที่ขึ้นไปเอาของปลาด้วย
เอ้ยโพดสามไม่ต้องไปนากดอกไม่ต้องไปฮับดอก ลงฮับออกสิเบิ่งป่าสิพาพี่น้องคนเบิ่งป่า
เอาของปลา นอนลุงลิงยิงอยู่ปะเนี่ยไอ้เยอะ
โอ้ปาดทุ
ปาดหัวเหียไงอ่ะ
โอ้ปู
ไง
สะโด เป็นไดเป็นไดเป็นได
ด โอ้ปา
เจิมเจิมเจิม
อันว่าไก่ตัวนี้
ด
รุ่นนี้แล้วล่ะโดดออกจากสะดุ้งพยาเวทโอ้น้ำปลา
โอ้ อันนี้ปลา
อันนี้ปลาขาว
พระเจ้าคือว่าปลาขาวไหลตาย
ขาว เอ
ปลาขาวบ่ค่อยหลาย
อ
พระเจ้าไปบ้านไหน
ฮะ น้องผู้เก่า
โอ้ยไปกดแค่นี่
เออ
พระเจ้าไปกดแค่นี่
ปะโตโตโตปะโต
เพิ่นไปคุยแขกก็บ่ได้เพิ่น
ปะโตปะโตปะ
เจิมแหมันเจิมแหมันเจิม
กี่โลนะคะเนี่ยกี่โล
ที่บ่ได้อยู่บ่3 โล 4 โล 3-4 โลอยู่ดอกได้อยู่
ไอ้ป่า
3-4 โล
คุณเร็
ปะโตปะโตปะโต
ว
ได้มาตัวเดียว
ไอ้ตัวเดียว
<laughs>
ตัวเดียวก็เอาละ
เจิมเจิมเจิมแห
เจิมแหไหมเจิมแหไหมเจิมแหไหมพี่น้อง
ไป สะดุ้งค้ามาเนี่ย
อ่าฮะ
นั่นเตี๋ยไอ้นั่น
จังใดเป็นจังใด
ปลานี่หลายบ่เนี่ย
จะซื้อตินั่น
บ่ครับบ้านนี้บ่ค่อยหลายปลาขาวบ่ค่อยหลาย
ขึ้นไปบ้านน้องผู้
ฮะ
ไปน้องคู่
ขึ้นไปบ้านน้องผู้
ได้แน่ทุกคนอยู่
ฮะ
ได้แน่ทุกคนอยู่
น้ำมันบกคือมันไหล
มันบกน้ำมันบกน้ำมันบก
เอาปัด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 ให้พี่น้องเบิ่งอีก
บ่มันบกหลายซ้ำตะกี้ติ
ลงไปเป็น
อยากไปอุ้มตาป่าเพื่อนไรอุ้มป่า
แขน
ฮะ
เจ้าของเนี่ย
บ่ซ้ำตะกี้บ่
บ้านในหอดตะกี้แต่ว่ากับบกหลายเติบอยู่
ฮะ
แต่ก็บกหลาย
จักอัน
โอ้เจ้าบกอยู่หันบ่ถึงตอนแปลวหลายๆบ่
ครับ
พวกแกคงไปมันไปกุแจ
ครับ
พูดถึงว่าปลาขาวนี่หลายบ่
บ่ครับปลาขาวบ่ค่อยหลาย
ประมาณจากโลก่อนนี่ตัวนี้
ประมาณ 4 โลมันสิได้อยู่
4 โลสิเขาหายดอก
โอ้ 4โล
4 โล
โอ้ซ้ำเฮาไปเอากับจำมื้อนั้นดินี่เนาะ
บ่ถึงยังบ่ถึงกันปานใด
แม่นบ่
บัดนี้
จำไปเอามามื้อนั้นเท่าใดก็ฮึ
เอาเลิกเด้
6 โล
6เตี่ย
น้ำเพียงนี่
ขั้นชมปะโด
เพียงเอิก
ครับน้ำเพียงเอิกเพียงข้อนี่เพียงนี้ล่ะ
โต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 หมานอยู่ตัวนี้หมาน
แต่ว่าหลายบ่ปลาโดนนี่หลายเด้อเนาะ
ครับมาโดนหลายอยู่ได้ในทุกคนอยู่พี่น้องบ่ได้
อยู่ตัวนี้
บ้านเต้าสิมันบ่อน
มาก
ไปจะคนทั้งเบิดนี่
มันบ่ ไปเจ็ดกับโซเฟอร์
โอ
เป็นได้แฮ้
7คน
ได้หนุ่มจะเพี้ยแฮ
เป็นไดแห่ไง
ได้บีบเอ็นกัน
บ้านออกวะนี่
ตา
มันออกวะ
ซ้ำที ออก
เตี้ยอันนี้นั่นถือแห่ไงถือแห่น้อยนี่
เดี๋ยวให้ไง
เตี้ยว่ามัน
ได้อยู่ปลาตองกายเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้กันทุกคนอยู่ได้กันทุกคน
ปลาตองกายปลาตองปลูก
นี่
โอ้ปลาตรงกายก็ได้กันอยู่ดอกติ
ครับครับครับ ตองกายตองยังก็ได้อยู่
มันวิดลงหกปานไหนมองเอาเลย
แฮแล้วไงแล้วแฮได้แล้วเก่าเนาะ
หกเติบอยู่ก็ไม้เก่าเฮาล่ะเนี่ยนะก็ดึงออกกัน
โอ้ไม่อันคือมันดึงออกไปไว้น่ะ
ครับ
ปัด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 
ดึงออก เดี๋ยว
เป็น
ท่านสมเดิมยังแซ่บ
ปะโตปะโตปะโต
เอาง่ายก็ตู้ป่านี่
นี่แน
ปลากดกับปลาเสี่ยมปลากดตัวนึง
่
ปลากดปลาเสี่ยม ไปเอาไปออกที่กะละมังให้พี่น้องในเบิ่ง
ไป
ก็เลยว่า
นำกัน
ไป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 
มันน้ำบกลงต่ำมันบกหลายเติบ
มาโชว์ออกมาโชว์ ชะโดใหญ่ เออ
ปาด
นั่นล่ะ ว่าคนสิบ่ได้สิหากิโล ได้อยู่ดอกหากิโลบ่ยังเกือบอยู่
ปาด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 
ครับ
เอาใส่กัน ตัว
เฮ็ดจะได้กินแม่ต้มบ่
แตกแล้วโว้ยโว้ยโว้ยจะเฮ็ดถมเฮ็ดแถวไปกัน
โอ้เฮ็ดส้มเฮ็ดส้มปลาโด
ต้มมันบ่นี่ดอก
อืม เฮ็ดส้ม เฮ็ดส้ม
เอ้าเฮ็ดจั่งใดกินกะ
นี่
สิแม่นเฮ็ด
เฮ็ดส้ม
จั่งสมแล้ววะเนาะมา
เฮ็ดส้มพี่น้อง มาเฮ็ดส้มนะครับเอา
เอา คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งความหมาน
มาเจิมแหหมานนำกัน เจิมแหหมาน
<laughs>
เดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสสิพาพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศการหว่านแหเนี่ยว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเอา แต่บอกว่ามื้อนี้มีแต่ผู้หมานๆพี่น้องนะครับปลาโดรุ่นนี้ได้ สามโต
เออมื้อเนี่ย
รุ่นนี้น่ะ แม่นแล้วก็ปลาตองไก่ ได้
เออ
ผู้ละโตสองโตเนี่ยมื้อนี้หมานแน่ทุกคนอยู่แต่ว่าปลาขาวหน่อยบ่หลายคือแตะกี้นะครับพี่น้องเอาคลิปนี้ขอบคุณความรักความแม่พี่น้องเฮานะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินอย่าลืมกดติดตามกด
โอเค โอเค
Subscribe เด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าหาพ้อกันใหม่ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ